สวัสดีครับผม หายหน้าหายตากันนานเลยครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนครับทำงานครับผม วันนี้ก็จะพามาดูหาผึ้งครับ ดูไว้ก่อนครับ ผึ้งนี่กำลังจะมาครับ ผมดูนี่ วันนั้นผมมานี่ยังไม่มีแม่ครับ วันนี้มาเจอแม่มันแล้วครับ เดี๋ยวลองตามดูครับ ถ้ามีรังตัวอ่อนก็จะเอาครับ ถ้ายังไม่มีก็จะปล่อยไว้ก่อนครับผม ไปครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ตามตัวผึ้งครับผมโอ้โหบินไปทางไหนแล้ว ไปนู่นแล้วครับ มันกินดอกบัวตองครับผม เดี๋ยวลองดูตัวก่อนครับว่าจะไปทางใด นั่นครับเช็ดแล้วครับ ถ้าเช็ดแบบนี้เดี๋ยวไปแน่นอนครับ นี่ครับมันบินมาทางนี้เหรอครับ บินข้ามต้นไม้มาทางนี้ครับ เดี๋ยวค่อยๆหาดูครับ ต้นไม้ก็จะเยอะนะครับทางนี้นี่ ในสวนนี่ไม่มีแน่นอนผมว่าบินมาทางนี้ เดี๋ยวผมเคยได้ที่นั่นอยู่ครับ เดี๋ยวผมไปดูที่นั่น จะลองเอากล้องส่องดูก่อนครับ เดี๋ยวถ้าเจอรังผมจะถ่ายให้ดูครับ เจอแล้วครับ โอ้ทรงกำลังงามเลยครับ นี่ครับ ใหญ่ครับรังนี้นี่ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ รังอย่างใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยจัดกันครับ ขึ้นมาไล่ผึ้งครับผม เจอผึ้งเก๋ครับผม ไม่มีในเลย ดูครับ ลองเอาไฟลนดูแล้วครับมันเก๋ใช้ไม่ได้เลย ลงครับเสียเวลา โอ้ครับอยู่ในพุ่มครับ โอ้ ดูรังเหมือนจะทะลุนะครับ กำลังจะสร้างรังก็ รังอย่างใหญ่เหมือนกันนี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับผม <laughs> เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ควนเก่าจริงๆด้วยครับ ผึ้งนี่ผึ้งมามั้ง ดูรังมัน นั่นครับ อ๋อผึ้งมา นั่นครับ รังมันทะลุไปหมดเลยนั่น จะเข้าไปก็กลัวแม่มันตื่น รังนี่อย่างใหญ่เลยครับ มันเห็นมันทะลุหมดเลยครับ ครับมันทะลุหมดเลยนั่น รังมันทะลุหมดเลย ยังไม่มีในครับ ผึ้งชักใยอยู่ ผึ้งมาทำรัง เจอผึ้งอ่อนครับ ถอยก่อน ประมาณ15 วันนั่นแหละครับ ผมดูเนี่ยถ้าไม่15ก็20น่าจะกลางเดือนธันวานี่แหละครับค่อยมาดูอีกที ไปครับไปหาอีก เจออะไรบ้างไม่รู้ครับวันนี้นี่ นึกว่าฟุกแล้วครับ ที่ไหนได้ยังไม่มีครับอ่อน จัดเลยครับ เพิ่งมาได้ประมาณผมว่า10 กว่าวันเนี่ย10 วันยังไม่ถึงครับ 5-6 วันเองครับดูผึ้ง กำลังทำแผ่น มันแล้วครับ ทำรังมัน ขาวๆถ้าทำรังทั้งหมดนี่น่าจะใหญ่มากๆครับผึ้งรังนี้นี่ ก็เริ่มมีความหวังแล้วครับ เดินมาจุด2จุดนี้เห็นแม่มัน หลายจุดแล้วครับ แต่ผมยังไม่ตาม มัวแต่ไปตามดูต่อครับ ต่อคนก็เยอะขนาดครับ ผมเห็นแม่มันกินนั่นต้นน้ำเดี๋ยวผมลองไปตามดูครับว่าจะเจอก่อน ไปครับ มาเจอต่ออีกแล้วครับ รังสวยงามมากๆเลยรังนี้นี่ ต่ำๆเองครับ เสียดายอยู่ใกล้ทางครับเอาไม่ได้ มีนายแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ ดูโดดเด่น รังเด่นมากๆเลยครับรังนี้นี่ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ ดูครับแม่เต็มท้องรัง สร้างรังใหม่อีกครับ โอ้ มีแน่นอนครับแบบนี้นี่ ยังไม่ร้างครับ ดูแม่บินเข้าบินออก ดู สวยงามมากครับรังนี้นี่ ไม่สูงครับต่ำๆ ดูครับโดดเด่นเห็นแต่ไกล ต่อขนครับ เหมือนเดิม อยู่กับต้นตะเคียน ดูกิ่ง ใบไม้แห้งหมดเลยครับมันเยี่ยวใส่ เอาร้อนลงแช่น้ำ เย็นสบายดีเนาะ เอาละครับคลิปนี้ผมขอลาปี้ลาน้องไว้แค่เพียงที่ครับผม คลิปนี้อาจจะสั้นๆมาได้ครับ มาหาแล้วก็มันมาได้ครับมันอ่อนอยู่ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอขอบคุณนะครับผมที่ให้การกดไลค์กดแชร์มาโดยตลอดครับ ทุกการติดตามขอบคุณมากๆครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ